พี่น้องกราบสวัสดีจ้ามาพบพ้อกับทัดดาวสาวบ้านนาอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ทัดดาวสิพาไปตัดไม้มาเฮ็ดอัน ข้างกุหลาบเนาะพี่น้องกับเฮ็ดอัน หลังคาหม้องนั่งเล่นนอนเล่นเนาะพี่น้องจ๋า โอ้ยเมื่อยอยู่รถขึ้นมาโคกซ้ำนี่ก็เมื่อยพี่น้อง นี่แหละจ้า กำลังสิไปตัดไม้ไผ่เด้อจ้าพี่น้อง อันผ่านมาทางนี้ก็พอดีเห็นปลาขอนเนาะพี่น้อง หลายหลายพุ่นนะ ปลาขอนกำลังสิตายน้ำเด้อพี่น้อง เห็นบ่จ้าพี่น้องจ้า พุ่นละจ้าปลาหลายหลายเด้อจ้า พุ่นนะ ผัดอยู่ทั้งทงหรอน้ำท่วมว่าซานจังว่าท่วมคักท่วมแน่บัดอยู่ทั้งโคกหรอ น้ำก็บ่มีพี่น้องเอ้ยจนว่าแห้งพุ่นน่ะจนว่าปลาขอนมีแต่ปลา เข็งน้อย ปลา ปลาเข็งปลา นี่เนาะจ้าพี่น้องนี่ปลาสลิดก็มีจ้าตัวหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวจังใดกลับมาเฮาจังสิมันแวะเอาเนาะพี่น้องจ้า นี่แหละจ้าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศอัน พุ่นนะ กำลังตายแดดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกลับมาเฮาจังสิมาอั่นส่วนเอาเนาะจ้าพี่น้องจ้า นี่แหละจ้าพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศ โอ้ยพี่น้องก่อนสิไปฮอดอันกอไผ่กับแวะหลายแวะเนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็น โคกเลี้ยงงัวเก่าแล้วพี่น้องอันนี้ โอ้ยเมื่อยแฮง อยู่รถมากะเห็นบักขี้ช้างเนาะพี่น้อง เก็บบักขี้ช้างกินจ้า อื้อหือหวาน บ่งบอกอัน ถึงอัน หน้าหนาวมาเยือนเต็มที่ เต็มตัวเลยเด้อพี่น้องจ้า นี่ละจ้าคือบักขี้ช้างจ้า เนื้อน้อยๆของพี่ตอนที่ว่าออกใหม่ๆเนาะพี่น้อง ก็สิเอาไปเล่นบักบังโพะ ผู้ใดเคยเล่นในบังโพะ อาจสิย้อนแสงเนาะพี่น้องบ่ค่อยชัดดอก เนี่ยจ้าบักขี้ช้างหวานหวานแซ่บแซ่บ มาเลยจ้าบักไม้ปลา อืมแซ่บ เดี๋ยวกลับมาสิเก็บไปกินบ้านอยู่ดอกพี่น้อง ดกจึ้งคืงอยู่ ก็บ่รู้ว่าทางอื่นเอิ้นว่าจั่งใดเนาะแต่ว่า บ้านเฮานี่เอิ้นบักขี้ช้างจ้ะ นี่ล่ะจ้าพี่น้อง มาจ้ามาจ้าแซ่บแซ่บ ทั้งป่าทั้งโคกเย็นเย็น สมัยก่อนนี่สิบ่มีต้นไม้เด้พี่น้อง สิมีแต่เป็นป่าหญ้าแบบว่าเอาไว้เลี้ยงงัวเลี้ยงหยัง ซุมื้อนี้ต้นไม้เกิดหลาย อืมแซ่บ แล้วจ้าพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมด้วยจ้ากดติดตามกด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวสาวบ้านนาในเด้อจ้าพี่น้องจ้า สิพามากินบักขี้ช้างกันจ้า นี่ละจ้าพี่น้องย่างมากว่าจะสิฮอด หม่องนากับพ่อทั้งปลาขอนพ่อทั้งบักขี้ช้างเนาะจ้าผู้ใดที่เข้ามาเราจะลืมเด้อจ้ากด ติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวสาวบ้านนาในเด้อจ้าพี่น้องจ้าถ้าคิดว่ามักจ้าจะลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ติดตามรับชมคลิปใหม่ๆเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้พบกันคลิปหน้าจ้า